มันมี sense บางอย่างบอกว่ารู้สึกว่างานจะเยอะ แล้วมันก็เยอะจริงๆ Kibouteki ใช่ไหมคะ มันปวดขาแล้วก็ปวดแขนค่อนข้างที่จะมาก ร้อนไหมสถานที่ถ่าย เอ็ม วี ไม่ค่อยนะ ถ่ายแถวไหนหรอ สถานที่ในกรุงเทพนั้น เขาพาไปไหนหนูก็อยู่ที่นั่นแหละ
久しぶりのリップグロスเปล่งแสงในวันนี้ประกายวาววับดูดียิ่งกว่า ลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
วันนี้ครบรอบสี่ปีแล้ว เห็นแล้วแบบว่า member อุ้ย member ในกลุ่มใช่ไหม ก็แบบว่าใครใครเป็นคนเริ่มน่าจะลาตินมั้งแบบลาตินแบบว่าทักในกลุ่มว่าครบสี่ปีแล้ว แล้วทุกคนก็แบบว่ายินดีกันในกลุ่มลาตินเขียนว่า Happy Birthday รุ่นหนึ่งเปิดตัวครบสี่ปีแล้ว เร็วเหมือนกันนะทุกคน เห็นไหมหนูพูดไม่ผิดแบบเวลามกราหนูก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวก็คริสต์มาสอีกแล้ว ซึ่งแบบว่าหนึ่งปีมันเร็วมากจริงๆ อาจจะเพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบมีความสุขหรือเปล่ามันก็เลยเร็ว จริงตอนนั้นหนูอยู่แค่สิบสี่สิบห้าเอง ชีวิตเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันเนี่ยสี่ปีทั้งปีแฮตเฟสอีกรอบเหรอ นี่ไง theater เอ้ยไม่ใช่ใน stage <coughs> ใน stage ไงคะ ถ้ามา stage ก็ได้ได้ยินละ สิ้นปีแล้วแล้วสิ่งที่อยากทำเหรอ ได้ทำไหม คือไม่ได้ไม่ได้วางแผนไว้ ว่าจะทำอะไรในปีนั้นหรือว่าตอนไหน ก็ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆค่ะ ใช่ ไม่ได้มี set list ไว้ว่าแบบว่า เอ้ย plan ปีนี้ฉันจะทำอะไร แต่ที่แน่ๆ หลังจากแบบว่า ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆรู้สึกว่ามันมี sense บางอย่างบอกว่า ถ้าแบบปีเนี้ยแบบว่าจะต้องแบบว่ามีงานแน่เลย รู้สึกว่างานจะเยอะ แล้วมันก็เยอะจริงๆ อยากให้ ซี จี เอ็ม ลงมากรุงเทพบ่อยๆวิบ่อยมากเลยนะ เพราะว่าแบบว่าเวลากลับไปซ้อมเต้นใช่ไหม ก็คือแบบ member อะช่วงช่วงเนี้ยจะคนไม่ค่อยครบแล้ว เพราะว่าแบบว่ามีไปทำงาน ลงมาลงมากรุงเทพก็เยอะ เต้นยากไหมคิโบ Kibouteki ใช่ไหมคะ มันถ้าเต้นไม่ค่อยยากเพราะว่าเราเคยเต้นตอน Circle Jam มาแล้วใช่ไหมเออแต่ว่าประเด็นมันยากตรงที่มันปวดขาแล้วก็ปวดแขนค่อนข้างที่จะมาก คือมันเป็นเพลงที่เราต้องใช้กำลังใช้แรงในการเต้นเยอะมาก แบบมันจะมีท่าที่แบบว่าต้องย่อเข่าลงไปใช่ไหมโอ้ feel เหมือนเมลอนเลย แต่หนูรู้สึกว่าเหนื่อยกว่าเมลอนอีก ก็คือเต้นจนปวดบ่าปวดไหล่ไปหมดอ่ะอันนี้อันนี้น่าจะปวดส่วนตัวอยู่แล้ว แต่จริงๆนะหนูรู้สึกแบบหนูปวดหลังมากขึ้น แต่เมลอนก็รู้สึกแบบ รู้สึกเมลอนไม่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 เหนื่อยเท่านี้อะหรือว่า <laughs> เราเต้นไหวแล้วนั้น คิดแบบคือคือเมลอนส่วนใหญ่มันมันนั่งก็จริงแต่ว่ามันแบบว่านั่งแค่แบบอธิบายยังไงดี คือคืออย่าง Kibouteki อะมันจะฟึบเลยแต่เมลอนจะแบบว่า กระโดดแล้วค่อยนั่งใช่ไหมแต่ Kibouteki คือแบบฟึบนั่งลงไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วซึ่งเมื่อยค่ะเมลอนตอนเต้นยังเด็กแย่แย่มากแย่ที่สุดสองปีเองนะ ใช่ไหมสามปีสองปี Kibouteki เต้นหนักสุดเหรอไม่ถึงยังไงคะถ้าแบบว่าเทียบกับเพลงทั้งหมดที่เคยเต้นมาอย่างเงี้ยเหรออืมมันมันเพลงมันแบ่งเป็นหลายหมวดหมู่อะ คือเราก็ไม่ได้แกะขึ้นขนาดนั้นป่ะเออถ้าปวดเรื้อรังลองไปหาหมอจะได้ไม่หนักนะ อันนี้อันนี้ก็คิดอยู่หลายครั้งว่าจะไปแต่ว่า ขี้เกียจบวกไม่มีเวลาไปก็อยากรู้เหมือนกันว่าอาจจะแบบเป็นไปได้นะว่าเราอาจจะแบบว่าใช้แบบว่าร่างกายผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวน่าจะเป็นแบบว่านิสัยส่วนตัวหรือเปล่าคือเป็นคนชอบนอนหมอนสูงคือแบบว่าเวลาเงยเงยเงยหลัง เงยหน้าไปด้านหลังแบบอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีแบบมันจะปวดช่วงแถวๆแบบว่าหลังอะรู้สึก จะเป็นอย่างนั้นไม่รู้ว่าเป็นไรแต่แบบว่าก็ไม่ได้เป็นตลอดเวลาคือแบบไม่ไม่ใช่เอนหลังอะแบบว่าเอนหลังมันจะอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเงยหลังมันแบบว่าอย่างเงี้ย คือแบบเงยหน้าขึ้นไปคือมันจะปวดแบบว่าสมมตินี่เป็นกระดูกสันหลังใช่ไหมคะถ้าถ้าเงยไปตรงเนี้ยจะรู้สึกแบบ ปวดปวดบริเวณนี้ก่อนมากทมนี่ได้ของขวัญไปยังเหรอโอ้โอ้ได้แล้วค่ะได้แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้เฮ้ยแต่ว่าหนูชอบสติกเกอร์มากแบบคือมันมีช่วงหนึ่งอะแบบว่าไปดูคลิปคนจีนเขาทำแบบว่ามันจะเป็นอะคริลิกใช่ไหมแล้วก็แปะติ๊กเกอร์แล้วก็มีรูปอยู่ด้านในอะไรเงี้ยแล้วช่วงหนึ่งก็คืออยากอยากซื้อติ๊กเกอร์มาทำมั่งแล้วอาทิตย์ที่แล้วไปเอาของขวัญแล้วก็ได้ติ๊กเกอร์มาแล้วคือแบบ มันจะบอกว่าคนส่งติ๊กเกอร์มาใจดีมากค่ะเขาให้แหนบที่เอาไว้คีบติ๊กเกอร์ด้วยแต่ว่าหนูไม่ได้ใช้ <laughs> หนูใช้มือ เว้ยแต่ว่าคุณภาพของสติ๊กเกอร์ดีมากเลยนะคือหนูกำลังเผชิญปัญหาช่วงช่วงมาถ่าย เอ็ม วี Kibouteki ใช่ไหมแบบไปกองอะไรเงี้ยแล้วมันอยู่ทั้งวันเออก็เลยพก power bank ไปแล้ว power bank อะคือหนูเป็นพวกที่แบบว่าไม่ค่อยทำสัญลักษณ์ความเป็นเจ้าของคือหน้าตามันมายังไงแบบว่าเป็นสีขาวแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แปะอะไรมาใช่ไหมแกะจากกับกล่องมันก็หน้าตาแบบนั้นคือหนูไม่ได้ทำอะไรมัน แล้วประเด็นคือแบบว่ามันชอบไปซ้ำเพราะคนอื่นเขาใช้ยี่ห้อนี้แบบสายชาร์จแบตอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบว่าเกิดการสลับกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคือเราก็จำหน้าตา power bank ไม่ได้ คือตอนที่หนูได้ power bank มาหนูก็แบบของเราเหรอหน้าตาแบบนี้เหรอทำไมจำไม่ได้ว่า power bank หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็เลย ได้ติ๊กเกอร์มาก็เลยแปะเลยแล้วตอนนี้ใช่ของตัวเองไหมไม่แน่ใจหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหนูไม่รู้ว่าหนูไม่รู้ว่ามันของหนูไหมคือตอนแรกอะคือหนูคิดว่ามันสลับก็เลยทักไปตอนแรกน่าจะคิดว่าสลับกับของพี่แอลเออก็เลยทักพี่แอลไปว่าพี่แอลคะเราสลับ power bank กันหรือเปล่าแล้วพี่เขาก็บอกว่าไม่อันนี้ของพี่ หนูก็เลยของเราแหละ <laughs> คือคือคือก็ไม่ค่อยแน่ใจด้วยไงแต่ว่าแต่ว่าน่าจะใช่ ร้อนไหมสถานที่ถ่าย เอ็ม วี ไม่ค่อยนะ ร้อนเป็นบางช่วง ถ่ายแถวไหนหรอ ถามหนูน่ะหรอ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ สถานที่ในกรุงเทพนั้นบอกเลยว่าหนูยังค่อนข้างที่จะงงระหว่างสยาม แล้วก็มันจะมีอีกสยามหนึ่ง มันก็จะมีอีกสยามสยามหนึ่ง ก็เขาพาไปไหนหนูก็อยู่ที่นั่นแหละ ตอนเชียงใหม่งงไหม ไม่งงนะ เพราะว่าอาจจะเราอยู่เชียงใหม่หรือเปล่า คือแบบจำทางได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง ที่เชียงใหม่ก็มีสยามนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้น่าจะเจ๊งไปแล้วมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ มันก็ผ่านมาหลายปีละ คนิ้งส่งเร็วอะไรให้พี่ฮูปค่ะ เฮ้ย อ๋อ คลิปนั้น คลิปนั้นหนูเคยเห็นอยู่ คลิปที่แบบว่าพี่ฮูปพูดประมาณว่า เอ่อ หนูส่งรีวให้พี่เขา แล้วพี่เขาไม่คิดว่าหนูจะส่งให้พี่เขาใช่ไหม แล้วหนูก็เลยแบบว่า ส่งอะไรนะ ก็เลยทัก ทักพี่ฮูปไป เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ทักพี่ฮูป เลื่อนกลับไปดูแชท เออ ก็คือ คือ คือมันมีสองอัน <laughs> ที่ ซึ่งหนูไม่เข้าใจ ไม่ ไม่แน่ใจว่าพี่ฮูปพูดถึงคลิปไหน คือแบบว่า คือ คือมันมีคลิปสองอัน <laughs> ก็เลยแบบว่า เริ่มลังเลว่า <laughs> พี่ฮูปพูดถึงคลิปไหน แล้ววันนี้ส่ง <laughs> วันนี้คุณได้ส่งรีวหรือยัง คือแบบว่าหนูว่าจะส่งรีวเป็นช่วงๆทุกคน แบบว่าช่วงที่เรา เราเล่นแบบชอบดูรีวบ่อยๆ เราก็จะส่งใช่ไหม แต่ว่าช่วงที่ไปติดอย่างอื่น ติดอ่านนิยาย อ่านการ์ตูน เล่นเกมอะไรเงี้ย ก็จะไม่ค่อยได้ส่ง แล้วมันมีวันหนึ่งพี่บิงแบบว่าส่งรีวมาที่เป็นแบบช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ เพื่อนหยุดส่งรีวต้องเกิดอะไรขึ้นกับเขาแน่ๆ ซึ่งแบบว่าวันนั้นอะแบบหนูไม่ได้เล่นไง ไม่ ไม่ได้เล่นอันนี้ ก็เลยไม่รู้จะส่งรีวอะไรให้ แล้วก็เห็นหน้าฟีด หนู พวกหนูชอบถ่ายรูป ศูนย์จุดห้า ในกล้องแบบอันเนี้ย กล้อง iPhone มากเลย แบบว่า คือ คือมันตลกอะ เคยเห็นแบบรีวที่มันเป็นทำมืออย่างเงี้ยไหม แล้วก็ถ่าย ศูนย์จุดห้า มันก็จะแบบว่าคล้ายๆตีพ่อตีแม่หน่อยๆอะไรเงี้ย แล้ว แล้ว และอันใหม่ที่เขาทำคือแบบว่าเป็นถ่ายเท้าอะ แล้วคือมันเหมือนเปรตมาก ก็เลยส่งนั้นให้พี่หมิง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.